RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์ขอเสนอ สล็อตจะใช้ Ekitike ยังไง เจาะลึกบทบาทกองหน้าตัวใหม่ในถิ่นหงส์แดง สวัสดีครับแฟนหงส์แดงทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์เช่นเคยครับ การย้ายมาของฮูโก Ekitike กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในหมู่แฟนหงส์แดง และคำถามสำคัญคืออาเน่สล็อตจะใช้งานกองหน้าดาวรุ่งคนนี้ยังไง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกบทบาทและตำแหน่งที่คาดการณ์ของ Ekitike ภายใต้กุนซือที่ชื่อว่าอาเน่สล็อตครับ ฮูโก Ekitike เป็นกองหน้าดาวรุ่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่ถึง 189 เซนติเมตร แต่เขาไม่ได้เป็นแค่กองหน้าตัวเป้าสายโหม่งอย่างเดียวครับ เขามีความสามารถทางเทคนิคที่ยอดเยี่ยม การเคลื่อนที่ที่ฉลาด และวิสัยทัศน์ในการเชื่อมเกม ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้แหละครับ ที่เข้าทางกับแนวทางการทำทีมของอาเน่สล็อตที่เน้นฟุตบอลไหลลื่น การเคลื่อนที่สลับตำแหน่ง และการมีส่วนร่วมกับเกมของผู้เล่นทุกคนในแนวรุก อาเน่สล็อตมักจะใช้ระบบที่ยืดหยุ่นอย่าง 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 ซึ่งเน้นการครองบอล การเพรสซิ่งสูง และการสร้างสรรค์โอกาสจากหลากหลายตำแหน่ง ดังนั้น Ekitike จึงมีบทบาทที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ เรามาดูกัน 1. กองหน้าตัวเป้า False Nine หรือ Target Man ที่เชื่อมเกม ตำแหน่งแรกและน่าจะเป็นบทบาทหลักที่สล็อตจะใช้งาน Ekitike คือกองหน้าตัวเป้าครับ แต่เขาจะไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าที่ยืนค้ำอยู่เฉยๆนะครับ เขาจะลงมาล้วงบอลและเชื่อมเกม Ekitike เก่งในการถอยลงมาต่ำเพื่อรับบอลจากกองกลางครับ จากนั้นก็สามารถพลิกบอลจ่ายทะลุช่อง หรือทำชิ่งกับปีกและเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งสอดขึ้นไปเพื่อสร้างจังหวะบุกให้กับทีม สร้างโอกาสเอง ด้วยวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่ดี เขาสามารถเป็นคนสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่หน้าปากประตูคู่แข่งได้ด้วยตัวเองครับ พาบอลไปข้างหน้า ถึงแม้จะเป็นกองหน้าตัวเป้า แต่เขาสามารถเลี้ยงบอลตะลุยเข้าไปในแดนคู่แข่งได้เอง ซึ่งเป็นสิ่งที่อาเน่สล็อตชื่นชอบในตัวนักเตะครับ เพรสซิ่งแดนบน และแน่นอนว่าภายใต้สล็อตกองหน้าจะต้องเป็นคนแรกที่เพรสซิ่งบีบพื้นที่แนวรับคู่แข่งเพื่อแย่งบอลกลับมาให้เร็วที่สุดครับ 2. กองหน้ากึ่งปีกซ้าย left wing forward อีกหนึ่งบทบาทที่น่าสนใจคือกองหน้ากึ่งปีกซ้ายครับ Ekitike มีความสามารถในการเล่นจากริมเส้นได้เช่นกัน โดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวของเขาเลี้ยงตัดเข้าใน เขาสามารถใช้ทักษะการเลี้ยงบอลเพื่อเอาชนะฟูลแบ็กคู่แข่ง แล้วเลี้ยงบอลตัดเข้าในเพื่อสร้างโอกาสยิงหรือเปิดบอลเข้ากลางได้ครับ สลับตำแหน่ง เขาสามารถสลับตำแหน่งกับกองหน้าตัวกลาง หรือกับปีกคนอื่นๆ ในแนวรุกได้ตลอดเวลา เพื่อสร้างความสับสนให้กับแนวรับคู่แข่งทำให้จับทางได้ยากขึ้น กดดันจากริมเส้นด้วยรูปร่างที่สูง และความสามารถในการพาบอลไปข้างหน้า เขาสามารถสร้างปัญหากับแบ็คขวาของคู่ต่อสู้ได้ดีเลยครับ 3. ตัวโจ๊กเกอร์ในแนวรุก rotational flexible attacker และด้วยความยืดหยุ่นที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแดนหน้า อาเน่ สล็อตอาจใช้งาน Ekitike ฐานะตัวโจ๊กเกอร์ในแนวรุกครับ ที่พร้อมจะสลับตำแหน่งกับเพื่อนร่วมทีมได้ตลอดเวลา เคลื่อนที่สอดตำแหน่งเขาจะร่วมกับโมซาลาห์ ดาร์วิน นูนเยส โคดี้ กาโก หรือนักเตะคนอื่นๆในแนวรุก เพื่อทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลมีความหลากหลายและคาดเดาได้ยากขึ้น สร้างความได้เปรียบ Ekitike สามารถเคลื่อนที่เข้าไปในพื้นที่ว่างที่เพื่อนร่วมทีมสร้างขึ้น หรือดึงตัวประกบของคู่แข่งเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนคนอื่นได้เปรียบ ใช้ประโยชน์จากความสูง แม้จะไม่ใช่กองหน้าที่เน้นลูกโหม่งโดยตรง แต่ความสูงของเขาก็เป็นประโยชน์ในการพักบอลหรือเป็นเป้าหมายในการเปิดบอลบางจังหวะได้ครับ โดยสรุปนะครับอาร์เน่ สล็อตน่าจะมองเห็นฮูโก Ekitike ในฐานะกองหน้าสมัยใหม่ที่ครบเครื่อง ไม่ได้มีแค่รูปร่าง แต่มีเทคนิคและการเคลื่อนที่ที่ฉลาด ซึ่งตอบโจทย์ฟุตบอลที่เน้นการครองบอล การสร้างสรรค์โอกาสและการ pressing สูงของเขาได้เป็นอย่างดีครับ บทบาทหลักคงจะเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ลงมาเชื่อมเกม แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้เห็นเขาขยับไปเล่น ปีกซ้ายกึ่งกองหน้า หรือเป็นตัวโจ๊กเกอร์ที่สลับตำแหน่งเพื่อสร้างความยืดหยุ่นและคาดเดายากให้กับแนวรุกของลิเวอร์พูลครับ คุณคิดว่าบทบาทไหนเหมาะกับ Ekitike มากที่สุด ในทีมของอาร์เน่ สล็อตครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ หากชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด Subscribe ช่อง RedDevotee ของเราไว้เยอะนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับทีมรักของเราแบบนี้อีกในอนาคตครับสำหรับวันนี้ RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า You Never Walk Alone สวัสดีครับ